ของเราได้อยู่มาไม่ได้หลาย
บ่ได้หลายเด้โอ้มากันกี่ค่อยมาจากมาเลเซีย
มาเลเซีย
น้องเราเมื่อ3 ปีที่แล้วยังตัวแค่นี้แคมป์นี้ครับวิวอย่างสวยครับ บรรยากาศ ใส่อะไรบ้างใส่อะไรบ้างเนี่ย
มีน้ำเชื่อมลิ้นจี่
ส่วนมะนาวนี่ก็บอกเอามาจากลาสเวกัสแข่งนี้ไม่ธรรมดาครับ
ประเทศลาว
เออบอลแล้วก็ไป อย่างหน้าได้หัวแล้วครับ <laughs> เซ็นเตอร์พอยต์ ก็ได้โอ้ห่อหลักเมือง อันนี้คือห่อหลักเมืองเป็นการเรียกว่า สวยครับ บรรยากาศยามนี้ไม่ต้องบอกเลยครับ